สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะเข้าสู่ช่อง NT Life in Italy นะคะคุณอยู่กับมนุษย์สะใภ้อิตาลีแห่งเมืองเวนิสค่ะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะคะมนุษย์อยู่ที่เมืองเวนิสนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆนะคะ มาชมตลาดกันนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็จะมีตลาดนะคะที่จัดอยู่ท้ายเกาะเวนิสนะคะแถวๆจาร์ดีนีนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้มนุษย์จะพาไปดูนะคะ ว่าที่ตลาดแห่งนี้นั้นมีอะไรกันบ้างนะคะ ซึ่งตลาดนี้เนี่ยจัดขึ้นนะคะในวันที่ 28 29 แล้วก็ 30 มิถุนายนนะคะ ก็คือวันนี้เนี่ยเป็นวันที่29 นะคะ เดี๋ยวมนุษย์จะพาไปดูนะคะทุกคน ซึ่งตอนนี้เนี่ยมนุษย์ก็อยู่ใกล้ๆเกือบจะถึงงานแล้วนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นบริเวณนะคะ ที่ จัดแสดงนะคะ มนุษย์ไม่แน่ใจนะคะว่างานที่จัดเนี่ย เป็นเกี่ยวกับอะไรนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมีงานนะคะ มีขายของนะคะ มี ออกร้านต่างๆใดๆนะคะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะพาเพื่อนๆนะคะ มาเที่ยวกันนะคะ ที่เมืองเวนิสนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ บริเวณนี้นะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆเดินมาจากซานมาโคนะคะ ก็สามารถเดินลัดเลาะริมน้ำมาได้เลยนะคะ ก็จะมาถึงบริเวณนี้นะคะ ก็จะอยู่ในโซนของบริเวณที่ชื่อว่าจาร์ดีนีนะคะ นี่นะคะ Welcome coldiretti Village นะคะ Village Gioco Diretti Gioco Diretti นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของบริเวณหน้างานนะคะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูกันนะคะ นี่ก็จะ เป็นการเข้าฟรีนะคะทุกคน ก็จะมีพวกของขายต่างๆนะคะ มีพวกไวน์อะไรต่างๆเยอะแยะเลย เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่ามีอะไรกันบ้าง นานๆทีนะคะ จะได้มาเจอ งานนะคะ ในเวนิส ปกติมนุษย์ก็จะอยู่บ้านนะคะ ถ้าไม่มีงานจริงๆ มนุษย์จะไม่ได้ออกมาที่นี่นะคะ อันนี้ก็ถือว่าได้มาเก็บ บรรยากาศให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณ information นะคะทุกคน Punto Casa Acqua นะคะ โอเค มาค่ะ นี่ก็จะเป็นพวกบูธออกร้านต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราดูว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ก็เป็น prosciutto e melone นะคะ แถวยาวมาก อาหารนะคะทุกคน Agricoltura นะคะ พวกเกษตรต่างๆนะคะ มาเปิดบูธออกร้านนะคะ นี่ค่ะ โอเค เข้ามาดิ่งนี้ นี่ Villaggio coldiretti Venezia นะคะ โอเค มีโซนดื่ม นั่งทานอาหารนะคะ ว้าคนเยอะมากค่ะทุกคน วันนี้วันเสาร์ค่ะ คน1.8 ล้าน นี่ <laughs> เหมือนงานออกร้านนะคะทุกคน นี่ก็อยู่ริมน้ำกันเลย พวกขายอาหารก็จะค่อนข้างแถวยาวกันนิดนึงนะคะ อาหารหลากหลาย นี่ค่ะ นั่งทานกันแบบว่าริมลากูน <laughs> กันเลยทีเดียว นี่ก็จะเป็น เรือใบนะคะ ที่จะจัดงานเวลาที่จะแบบขึ้นไปนั่งดื่มฟัง music ได้นะคะ อันนี้ Venezia cat punto it นะคะ Punta Casa นะคะ คงจะต้องแลกบัตรนะคะ ในการซื้ออาหารอะไรต่างๆนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเดินดูกัน ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นพวก งานร้านอิตาลีนะคะ เฮ้ยดูอันนี้น่าสนใจค่ะทุกคน งานเกษตรแต่มาอยู่ในเวนิสค่ะทุกคน <laughs> คือเวนิสเขาไม่มีพื้นที่อะค่ะ นี่ค่ะ เป็นรถไถคันเบ้อเริ่มเลยอยู่บน เรือ นี่ค่ะ มีทานตะวันมีอะไรด้วย ใช่ปะทานตะวันปะ นี่ค่ะคุณปลูกกันวันนี้กันไปเลยนะคะ จัดมาจัดในเทศกาลนะคะทุกคน โอเค อ่ะ ไปไหนต่อ ดูซิทางนี้ไปได้ไหม โอเค เลี้ยวฝั่งนี้ดีกว่า โอเค อาหารก็จะเป็นอาหารอิตาเลียนนะคะ อิตาเลียนสไตล์ค่ะทุกคน โอ้โห คนเพียบ ไปค่ะเดินต่อ นี่นะคะ มนุษย์พยายาม อันนี้เป็นไวน์นะคะ ทุกคน vino นะคะ โอ้โห คนเยอะ นี่อะไร Viaggio è iniziato มี Trenitalia ก็มาออกร้านด้วยนะคะทุกคน มีเกมให้เด็กๆเล่นนะคะ แจกของรางวัล นะคะ นี่ค่ะ ก็ประมาณคล้ายๆบ้านเราเวลามีงานออกร้านอะนะทุกคน โอเค ต่อไปค่ะ ต่อไป ยาวไปค่ะ คนตรึม โอเค ยอด ร้อนมากๆค่ะทุกคน โอ้โห ร้อน เหงื่อแตกซิกๆ โอ้โห นี่พกน้ำมาด้วยนะคะทุกคน พกน้ำ ไม่งั้นตาย ร้อน มีแต่อิตาลี <laughs> คนอิตาเลียนทั้งนั้นนะคะ <coughs> รีสอร์ทนะคะ มีพวกปลา ปานิโน่นะคะ พวกขนมปัง นะคะ เยอะแยะมาก บัวโนซาโน นี่ก็จะเป็นพวกหัตถกรรม ทำมือค่ะ มีคนมานั่งสาธิตต่างๆ นะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นจุด information อีกนะคะ ก็จะแยกๆกันไปนะคะทุกคน ตรงข้างหลังแม่นุชนะคะ คือมัน จัดงานคือเรียงยาวไปเลยนะจากริมลากูนนะคะ ไล่ยาวไปเลย จนถึงจาร์ดินี่เลยนะคะทุกคน แม่นุชร้อนมากๆนะคะ ร้อนสุดใจ ถ้าไม่มีหมวกมีแว่นนี่ตายค่ะทุกคน ตายยั้งเขียด ร้อนมากๆค่ะ เนี่ยมีน้ำขวดเนี่ย นะคะ น้ำแข็งใส่มานะคะ ก็เอามาจากเมืองไทยนะคะนี่ <laughs> โคตรดีงาม อันนี้บอกเลย ไปต่อค่ะไปดูซิฝั่งนี้มีอะไรบ้าง ในเข้าไปอีกนะคะ นี่ โซนที่จัดงานของเบียนนาเล่ด้วย นี่ค่ะ เพื่อนๆจะมาดูงานเบียนนาเล่จะอยู่โซนนี้แหละค่ะจาร์ดินี่นะคะ ของกินตึมค่ะทุกคน พิซซ่าก็มีนะคะ เป็นโรงเรียนสอนทำอาหารนะคะ คล้ายๆกับ Master Chef นะคะ มีจะเป็นจุดเป็นหย่อมๆ เป็น station ให้คนที่มาเรียนนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ สัตว์เลี้ยงนะคะกรมปศุสัตว์ นะคะ ต่างๆ คือแม่นุชนึกออกแล้ว มันน่าจะเป็นคล้ายๆงาน เกษตรแฟร์อะไรประมาณนี้ แล้วก็รวมกับไทเฟก ที่บ้านเราจัดที่เมืองทองอะนะคะ งานอาหารงานเกี่ยวกับ สุขภาพ healthy นะคะ ต่างๆ ค่ะและนี่นะคะก็จะเป็นในส่วนของบรรยากาศงานนะคะที่มนุษย์พามาชมนะคะ ถ้าเกิดว่าเทียบกับบ้านเราแม่นุชมองว่ามันน่าจะเป็นงานเหมือนงานแฟร์ต่างๆนะคะ ที่มาจัดนะคะปีนี้เขาก็คงมาจัดที่เมืองเวนิสนะคะ สำหรับงานนะคะมีทั้งของกินนะคะต่างๆเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ เป็นของที่เป็น Made in Italy นะคะ 100%นะคะเพราะเอาเป็นว่านะคะในคลิปนี้เนี่ยก็พามาชมนะคะ แต่เพียงเท่านี้นะคะ มนุษย์ต้องขออนุญาตปิดคลิปนะคะ แล้วขอตัวลาไปแล้วนะคะ plan มาเที่ยวเวนิสแล้วอยากหาคนพาทัวร์พาเที่ยวหาคนถ่ายภาพนะคะเพื่อนๆสามารถติดต่อแม่นุชได้นะคะที่ไลน์ BKK Venezia ค่ะส่วนวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ที่คลิปต่อไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ